มาเด็กๆมาไม่ให้ออกเที่ยวเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่ใจดีอีกแล้วให้ออกมาเที่ยวกัน เปิดประตูให้ออกมาเที่ยวอาบแดดกันนะคะ นี่ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆนะคะ แม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะ พอดีเมื่อกี้เข้ามาส่งของค่ะ ส่งทรายแมว มีส่งทรายแมวให้กระสอบหนึ่งนะคะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆ ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เป็นอะไรที่ดีใจ เพราะว่าทรายแมวนี่ก็คือสิ่งสำคัญค่ะ ทั้งทรายแมวแล้วก็อาหารของพวกเขา พวกหนูไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากความน่ารักเนี่ยค่ะ ใช่ไหมลูก นอกจากมาส่งความน่ารักให้ดู อนำชัยนำชัย นี่ พากันเดินเล่นนะคะ เดินเล่นเช็คของกัน เอามามากลุ่มนี้ออกมาไปเร็ว กลุ่มเอานี้ออกมาลูก ไปเรียกเพื่อนมาเร็ว ไปเรียกเพื่อนมาสตุนไปเรียกเพื่อนมาเร็ว มาเร็วมาเร็วออกมาเที่ยวกัน แม่ให้เที่ยว เออแม่ให้หนูออกเที่ยวหนูก็จะให้แม่ลูบหลังให้อยู่นี่แหละ เนี่ยค่ะ บอกแม่ลูบหลังให้หนูหน่อย มายืนเอ็น เหมือนสตูนผอมลงนะคะ ใช่ไหมลูก ไหนไหนแม่ดูสิ เนี่ยเหมือนเหมือนผอมลงเลย จับตัวเขา มีความรู้สึกว่าลูกผอมลง เวลาลูกผอมลงก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ แต่นางไม่ได้เป็นอะไรหรอก ผอมลงนี่คืออาจจะเป็นเพราะว่ากินแล้วก็ขับถ่ายดี ระบบขับถ่ายดี เพราะว่าพวกเขาไม่เครียดอะไรเนาะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่าไม่ตุ๊ตะ แต่ก็อย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะเนาะ นางจะได้วิ่งคล่องๆหน่อย มาลูกมาเร็ว ออกมาเที่ยวกันมา เร็วๆ ที่ยังไม่ออกมากันเยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าบางคนนอนอยู่นะคะ บางคนนอนอยู่นอนยังไม่ตื่น อานำชัยสำรวจใหญ่เลยนะลูก แสงสะท้อนนะคะ แสงจะสะท้อน นำชัยสำรวจใหญ่เลยนะ ปีใหม่พ่อพ่อแม่ไปเที่ยวไหนกันไหมครับ แม่กิ่งคงไม่ได้ไปไหนนะคะ คงอยู่กับลูกๆนี่แหละ เพราะว่าเราลูกเยอะเนาะ เรื่องเที่ยวนี่เราตัดไปเลย บอกเรื่องเที่ยวแม่ผมไม่ต้องไปไหนอยู่กับพวกผมครับ แต่ละคนแต่ละคน อันนี้สายทานนะคะ สายทานนี่พุงก็เริ่มห้อยละ นางตัวเล็กนะคะ แต่ว่านางค่อยๆเริ่ม พอเริ่ม มีเนื้อมีหนังขึ้นเนี่ยค่ะ อะทองแท่งครับ มาลูกมา ทองอ้นก็อยากเที่ยวเหรอคะลูก นี่ทองอ้นแม่ใส่ปลอกคอให้ ช่วงนี้นางอ้อนแม่เก่งนะคะ ทองอ้น พอให้ออกบ่อยๆอ่ะก็จะเริ่มไม่ค่อยจะตื่นกลัวมากเหมือนตอนแรกๆนะคะ ทองพูนห้ามเกเรใครนะลูก ดูท่า ดูท่าย่อง ท่าย่องจ้องใส่คนอื่นเขา ห้ามเกเรใครนะลูกทองพูน แม่กิ่งให้ออกมาตรงนี้กัน คือพวกเขาก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่กิ่งปิดกั้นหมดแล้วเนาะ นี่ของเราบ้านเราก็มีนะคะ ทำ ทำฉลองปีใหม่ ปีฉลองกับลูกๆเนี่ยค่ะ ติดดาว เพราะว่าของเรามีอยู่แล้วเนาะ ปีก่อนๆเรามีติดในบ้าน ตอนนี้ก็เลยออกมาติดข้างบ้านเนี่ยค่ะ พอให้บ้านเรามีสีสันบ้าง จะได้ชื่นหูชื่นตาของแม่เวลาเดินผ่านไปผ่านมามองไปมองมานะคะ เวลาพาลูกๆออกมานั่งเล่นตรงนี้ แม่กิ่งจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ ชอบอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นคนรักสวยรักงาม แล้วก็เป็นคนมีระเบียบ จะเป็นคนลักษณะแบบนี้ ก็เลยเป็นคนชอบจัดชอบแต่ง ยิ่งถ้าให้จัดบ้านแต่งบ้านเนี่ย ทั้งคืนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องนอนก็ได้ ทำถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข ไม่ลูก มาอ้อนแม่ใหม่ นี่ทองอุไรนะคะ ทองอุไร อ่ะตุนตุนไปไหนแล้วคะลูก ตุนตุนไปตรงไหนแล้ว ออกมาสิคะ ไปเล่นอยู่ตรงไหน อยู่ในบ้านเหรอ อุ้ย อากาศมันร้อนแล้วแม่ ตุนตุนมานอนอยู่ในบ้านดีกว่า ผึ่งพัดลมดีกว่าใช่ไหม อืม ข้างนอกอากาศแดดจ้าร้อนนะคะ นางมานอนเฝ้าประตูผึ่งพัดลมตรงนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมหนูไม่ชอบความร้อนเหรอลูก หืม หนูเที่ยวเบื่อแล้วใช่ไหมข้างนอกอ่ะ เออ นางได้ออกทุกวันนะคะ คนอื่นๆไม่ได้ออกทุกวัน แต่สตูลเนี่ยจะได้ออกทุกวัน นางก็เลยไม่ค่อยจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่ละ สองหนุ่ม สองหนุ่มพี่น้องนี่ไม่ออกเหรอครับ ฮะ พี่ทองก้อนกับพี่ทองหยอดไม่ออกเหรอครับลูก ไม่ออกไปเที่ยวเหรอครับลูก ฮะ ออกไหม ออกไปเที่ยวไหม แล้วก็อันนี้ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ที่สั่งขนมมาให้กับสตูลแล้วก็พี่ๆน้องๆค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเด็กๆ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีก ท่านนี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ของชอบของเด็กๆบ้านนี้เลยค่ะ โตโร่พัด บางคนถ้าไม่พัดนี่ไม่กินเลยนะคะ ต้องกินโตโร่ตัวนี้ ชอบกันมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวยตามแม่ทำไมคะลูก มาสตูนออกไปเที่ยวมาลูกมา มาเร็ว ไม่ต้องแอลแอลอะเราอะ มาเร็ว นี่เห็นไหมคนอื่นเขาเที่ยวกันเนี่ย พอน้องๆอยู่ข้างนอกเยอะแม่ทองมาก็ไม่ค่อยอยากจะออกนะคะ อ่า ห้ามเกเรนะ อ่าแม่นั่งเป็นเพื่อนตรงนี้ลูกแม่นั่งเป็นเพื่อนตรงนี้มาเร็วมา ครับ อ้อนอะไรอ่ะลูกทองอินหืม เออเก่งเก่งเก่งกับทองอินนะคะ เก่งกับคนโน้นคนนี้ข้างนอกโซนนี้แม่กิ่งก็จะมีอาหารให้นะคะ มีน้ำมีอาหารให้เหมือนเดิมพี่สายพี่สายอย่าเล่นนะลูก พี่สายอย่าเล่นนะครับ หอย แมวแม่กิ่งซื้อนี้มานานมากแล้วนะคะตั้งแต่แม่กิ่งยังไม่เลี้ยงแมวอะเนาะ น่าจะประมาณเจ็ดแปดปีแล้วนะคะเจ็ดแปดปีแล้วสำหรับเอ่อ ม่านหอยเนี้ย แม่กิ่งจะเป็นคนรักษาของด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะก็อยู่กับเรามาเจ็ดแปดปีแล้วก็ยังอยู่สภาพดีอยู่นะคะ เมื่อก่อนแม่กิ่งจะห้อยไว้ที่หน้าห้องน้ำ แต่พอเลี้ยงแมวก็เลยเอาออกมา ก็เป็นคนรักษาของอยู่ค่ะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่ประมาณว่าชมตัวเอง <laughs> ชมตัวเองเป็นคนรักษาของนะคะไปตอนนั้นไปเที่ยวดอนหอยหลอดมั้งถ้าจำไม่ผิด ไปเที่ยวดอนหอยหลอดแล้วก็เนี่ยค่ะซื้อมา พี่สายอย่าไปเล่นนะลูกเนี่ยเด็บติดใช่ไหมเด็บติดหอยใช่ไหมน่ะโอ้ยพี่สายนี่ ไม่ออกให้ เกี่ยวเล็บก็ติดหอย บ้าน ทางบ้านก็มีแต่ของลูกๆนะคะ จากในบ้านเสร็จแล้วก็ลามออกมาหน้าบ้านแต่หน้าบ้านจะเป็นของของใช้ซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ในบ้านไม่ได้พวกเขาเยี่ยวใส่ ก็เลยต้องเอามาไว้ในบ้านเนี่ยค่ะ ออกมาพี่สายออกมา ช่วงนี้พี่สายก็เริ่มจะอื้อไม่ค่อยออกอีกแล้วนะคะแต่แม่กิ่งก็พยายามให้กินยาแล้วก็พยายามนวดท้องให้เขาบ่อยๆให้อื้อมันอ่อนตัวลงเนาะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชตูนขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งทรายแมวมาให้ชตูนนะคะ แล้วก็ขนมด้วยค่ะสตูนชอบมากค่ะ นั่งเป็นนกฮูกเลยนะคะ นกฮูก นกเขาแมว เอาเข้าบ้านมาแล้วครับ ให้เข้าบ้านแล้วครับ ในบ้านเย็นกว่าเนาะลูกเนาะ เข้าบ้านดีกว่า ในบ้านเย็นสบายกว่า ข้างนอกมันร้อน ให้เที่ยวพักแป๊บๆนะคะ ไม่ให้เที่ยวนาน ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมค่ะ